สวัสดีเช้าวันที่ 19 กันยายน 2566 สำหรับเช้าวันนี้ก็มีผลฟุตบอลหลายๆ รายการมาให้แฟนบอลทุกท่านได้ติดตามกันครับ ซึ่งผลการแข่งขันของค่ำคืนที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเช็คผลการแข่งขันกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลรีโวไทยลีกกันครับ ซึ่งวันนี้มีการลงแข่งขันกันอีกหนึ่งคู่ และผลเป็นนครปฐมยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะอุทัยธานี FC ไปได้2-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนไทยลีกกันครับ โดยหลังจากการเก็บ 3 แต้มนัดล่าสุด ทำให้นครปฐมยูไนเต็ดขยับขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตารางคะแนนโดยมี 8 คะแนนเท่ากันกับ BG ปทุมยูไนเต็ดที่รั้งอันดับ 5 ส่วนอุทัยธานี FC ยังรั้งอันดับสุดท้ายของตาราง โดยยังไม่มีคะแนนจากการลงเล่น 4 นัดเช่นกันกับลำพูนวอริเออร์ ส่วนจ่าฝูงเป็นทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่มี 10 คะแนน ส่วนอันดับ 2 3 และ 4 ต่างก็มี 10 คะแนนเท่ากันครับ ซึ่งได้แก่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด การท่าเรือ FC และเชียงรายยูไนเต็ด มาต่อกันที่ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ส่งท้ายของนัดที่ 5 กันครับ และผลการแข่งขันเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเสมอกันกับเบอร์ลี่ไปด้วยสกอร์1-1 ครับ และเรามาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ โดยหลังจากผลเสมอนัดล่าสุดทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์รั้งอันดับ 8 ของตารางโดยมี 7 คะแนน ส่วนเบอร์ลี่รั้งอันดับ 19 มีเพียง 1 คะแนนครับ ส่วนจ่าฝูงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มี 15 คะแนน อันดับ 2 3 และ 4 ต่างก็มี 13 คะแนนเท่ากัน ซึ่งได้แก่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ ลิเวอร์พูล และอาร์เซนอลครับ เรามากันที่ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันครับ ซึ่งวันนี้มีลงเล่นกัน 2 คู่ คู่แรกเป็นทางโตริโนบุกไปเอาชนะซาแลนิตาน่าไปได้3-0 และเฮลัสเวโรนาเสมอกับโบโลญญาไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนกันครับ ซึ่งวันนี้มีแข่งขันกันเพียงคู่เดียว และผลการแข่งขันเป็นกรานาดาแพ้คาบ้านให้กับคิโรนาไปด้วยสกอร์2-4 ครับ มากันที่ผลฟุตบอลพรีเมร่าลีกาโปรตุเกสกันครับ และผลการแข่งขันเป็นทางบาวิสตาเปิดบ้านถล่มเอาชนะจีดีชาเวสไปได้4-1 ครับ และเรามาปิดท้ายกันที่ผลฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มกันครับ ซึ่งเราจะเริ่มกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม B คู่แรกอัลไฟซาลอัมมานแพ้นาซาฟกาชิไป0-1 และอัลซาเสมอกันกับอัลชาจาไปแบบไม่มีสกอร์ 0-0 ครับ ทำให้สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม B จ่าฝูงเป็นทางนาซาฟกาชิมี 3 คะแนน อันดับ 2 อัลซาดมี 1 คะแนน อันดับ 3 อัลชาจามี 1 คะแนน และอันดับ 4 อัลไฟซาลยังไม่มีคะแนนครับ มาต่อกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม C ครับ คู่แรกอัลอิติฮัดเอาชนะ FKAGMK ไปได้3-0 และอัลกูวะเสมอกับเซปาฮานไป2-2 ครับ และสรุปตารางคะแนนในกลุ่ม C อันดับ 1 เป็นอัลอิติฮัดมี 3 คะแนน อันดับ 2 เซปาฮาน 1 คะแนน อันดับ 3 อัลกูวะ 1 คะแนน และอันดับ 4 FKAGMK ยังไม่มีคะแนนครับ และมาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันของกลุ่ม D ครับ คู่แรกมุมไบซิตี้แพ้ให้กับนัสซาจี้ไป0-2 และอัลฮิลาลเสมอกับนาฟบาฮอไป1-1 ครับ ทำให้ตารางคะแนนในกลุ่มนี้ จากฝูงเป็นนัสซาจี้ที่มี 3 คะแนน อันดับ 2 อัลฮิลาล 1 คะแนน อันดับ 3 นาฟบาฮอ 1 คะแนน และอันดับ 4 มุมไบซิตี้ยังไม่มีคะแนนครับ และทั้งหมดนี้คือผลฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ